ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และพระโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็จะขอนำเอาเรื่องของพระจักขุบาล <coughs> ซึ่งเป็นบุคคลตัวอย่างในการปฏิบัติสมณธรรม มาแนะนำและเล่าเข้าสู่กันฟังเพื่อเป็นปฏิปทาที่ท่านจะได้ยึดถือปฏิบัติ ก็ขอต่อเรื่องเลยทีเดียว คือว่าสำหรับพระมหาบาล คำว่ามหาบาลหรือว่าจักขุบาลนี่เป็นองค์เดียวกัน มหาบาลคือเป็นพี่จุลบาลเป็นน้อง ทีหลังต่อมาในตาของท่านเสีย ทางพระพุทธศาสนาจึงให้นามว่าจักขุบาล ท่านกล่าวถึงน้ำใจของท่านมหาบาลผู้เป็นพี่ ว่าในขณะที่ท่านไปลาน้องชาย ตามพระพุทธฎีกาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ปรากฏว่าน้องชายคัดค้าน ด้วยท่านเป็นลูกของมหาเศรษฐี มั่งมีทรัพย์มากน้องชายเตือนว่าพี่ ทรัพย์สมบัติของเรามี ท่านจะบำเพ็ญกุศลบุญญาราศีนั่นทรัพย์สมบัติของเราก็ถมไปไม่จำเป็นที่จะต้องบวช สำหรับท่านพี่ก็ยืนยันว่าการบวช เมื่อภายแก่คือว่าน้องชายบอกว่าเวลานี้ยังหนุ่มอยู่ ต่อเมื่อแก่ๆจึงให้บวช พี่ชายก็ยืนยันว่าตามธรรมดาคนแก่ มือและเท้ามันไม่ตามใจตน ร่างกายก็ทรุดโทรมไปเพราะอำนาจของชรา เรี่ยวแรงก็ไม่มีเสียแล้วจะมีประโยชน์อะไรในการประพฤติพรหมจรรย์ เป็นอันว่าท่านน้องชายเห็นพี่ชายไม่ยอมเชื่อฟังก็ร้องไห้ แต่ถ้าว่าน้ำตาของน้องชายไม่มีความหมาย ได้ท่านคิดว่าทรัพย์ทั้งหลายก็ดีบุตรภรรยาก็ดี เมื่อเวลาที่ตนตายไปแล้วนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะตามไปได้ มีแต่น้ำใจเท่านั้นที่ไปสู่ปรโลก ไปเสวยผลความสุขหรือเสวยผลผลของความทุกข์ เป็นอันว่าอารมณ์เบื้องต้นของท่านเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ ที่เห็นว่าสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตที่เป็นสมบัติของท่านนั้นไม่มีความหมาย ร่างกายไม่มีความหมาย พี่น้องญาติลูกบุตรภรรยาไม่มีความหมาย เป็นอันว่าท่านตัดสินใจแล้วทั้งๆที่น้องชายกำลังร้องไห้อยู่ ท่านก็หลีกไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมครูขออุปสมบทบรรพชา แต่การอุปสมบทบรรพชาในตอนนี้คงจะเป็นหลังจากพระราธพราหมณ์มาแล้ว เพราะว่าในสมัยเมื่อพระราธพราหมณ์บวช องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บอกสั่งให้พระสารีบุตร เป็นพระอุปัชฌาย์บวชพระราธพราหมณ์เป็นองค์แรก ที่เรียกกันว่าติสรณคณุอุปสัมปทา ขอโทษ ไม่ใช่ติสรณคณุอุปสัมปทาที่เรียกว่ายติจตุถกรรม ว่าการบวชนี่มีมาในสามแบบด้วยกัน คือในตอนต้นเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนาใหม่ๆตอนนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรยังไม่ทรงอนุญาตให้บรรดาพระสงฆ์อุปสมบท ท่านที่มีศรัทธาได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงอุปสมบทให้เองเรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา ซึ่งใช้วิธีง่ายๆเมื่อคนเขาต้องการจะบวชท่านก็กล่าวว่าท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด เพียงเท่านี้ท่านผู้นั้นก็ชื่อว่าสำเร็จการบวช ต่อมาเมื่อประกาศพระศาสนามากขึ้นมีบรรดาพระอรหันต์มากขึ้นแยกย้ายกันไปประกาศพระศาสนา มีชาวบ้านเลื่อมใสกันมากที่ขออุปสมบทบรรพชา บรรดาพระทั้งหลายก็ต้องพามาเฝ้าพระพุทธเจ้าในแดนไกลองค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นความลำบากในข้อนี้ สมเด็จพระจินสีจึงได้มีพระพุทธฎีกาอนุญาตให้บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายรับให้การอุปสมบทได้ เรียกว่าติสรณคณุคมนุอุปสัมปทา คือเข้าถึงไตรสรณาคม วิธีที่ปฏิบัติก็คือให้นั่งกระยงพนมมือ ว่านะโมสามจบแล้วก็ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเท่านี้ก็ชื่อว่าเป็นการสำเร็จการบวช ต่อมาเมื่อสมัยราธพราหมณ์มีความเลื่อมใสใคร่จะบวชองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นประโยชน์ใหญ่ ว่าควรจะเป็นกิจของสงฆ์ จึงมีพระพุทธบัญชาให้พระสารีบุตรเป็นอุปัชฌาย์บวชพระราธพราหมณ์เป็นองค์แรก ซึ่งมีพระสงฆ์อยู่ในอันดับเป็นเรียกว่าเป็นผู้รับรอง มีธรรมวาจาจารย์มีอนุสาวนาจารย์มีพระอันดับ แล้วก็สวดยติกรรมสี่วาระที่เรียกว่าที่เรียกเรียกว่ายติจตุถกรรมคือยติสี่หน สำหรับพระจักขุบาลนี้ก็ชื่อว่าเป็นการบรรพชาในด้านนี้เหมือนกัน เป็นนั้นว่าเมื่อท่านบวชแล้วก็ได้อยู่ในสำนักของครูบาอาจารย์และอุปัชฌาย์ห้าพรรษา ห้าพรรษานี่เขาเรียกว่านิสัยมุตตกะคือมีความมีความรู้พอควร พอที่จะรักษาตัวรอดได้ก็ออกจากสำนักของอาจารย์ได้ แต่ถ้าว่าห้าพรรษาแล้วยังมีความรู้เอาตัวรอดไม่ได้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นนิสัยมุตตกะ คือเป็นพ้นจากการควบคุมของอุปัชฌาย์อาจารย์ เป็นอันว่าท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สมควรที่จะหลีกเล่นไปอยู่แต่ผู้เดียวได้พระอุปัชฌาย์อาจารย์จึงได้อนุมัติ ครั้นเมื่อปวารณาพรรษาแล้ว คือพรรษาที่ห้าเมื่อออกพรรษาปวารณาแล้ว คำว่าปวารณาก็หมายความมอบหมายซึ่งกันและกัน ว่าท่านทั้งหลายเห็นอยู่ก็ดีได้ฟังอยู่ก็ดีได้ยินก็ดี สังคัมพันเตปวาเรมิทิเถนวา สุเตนวาไปสังกายวาวทันตุมังอายัสมันโตนุกัมปังอุปาทายะ ซึ่งแปลง่ายๆว่าท่านเห็นก็ดีได้ยินได้ฟังก็ดีรังเกียจก็ดีขอตักเตือนข้าพเจ้าด้วย ต่างคนต่างปวารณาตัวให้เพื่อนตักเตือนเมื่อเวลาที่ทำความผิดพระธรรมวินัย เป็นอันว่าเมื่อออกพรรษาแล้วท่านก็เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตร ถวายบังคมแล้วกราบทูลถามว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ในพระศาสนานี้มีธุระกี่อย่าง ความจริงท่านทราบ แต่ว่าเป็นระเบียบเป็นการที่การเข้าไปหาครูบาอาจารย์ องค์สมเด็จพระวิชิตมารจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกขุดูก่อนภิกษุในศาสนานี้มีธุระอยู่สองอย่าง คือคันธธุระหนึ่ง กับวิปัสสนาธุระอีกหนึ่ง ธุระในศาสนานี้มีสองอย่างเท่านั้น ไม่ใช่ว่ามีธุระทำมาค้าขายทำไร่ไถนาไม่มี ธุระมีก็คันถธุระและวิปัสสนาธุระ พระมหาบาลยังกราบทูลถามองค์สมเด็จพระพิชิตมารว่าพันตีพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า คำว่าคันธธุระเป็นมีอย่างเป็นประการใดพระเจ้าข้า วิปัสสนาธุระเป็นอย่างไร สมเด็จพระจอมไตรจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขุดูก่อนภิกษุ ธุระนี้คือการเรียนนิกาย หนึ่งก็ดีสองนิกายก็ดีจบ พระพุทธวจนะคือพระไตรปิฎกก็ดี คำว่านิกายในหมายความหมวดใดหมวดหนึ่งก็ดีและสองหมวดก็ดี หรือว่าจบพระไตรปิฎกก็ดีตามสมควรแก่ปัญญาของตนแล้วทรงไว้ กล่าวบอกพระพุทธวจนะนั้นชื่อว่าคันธธุระ หรือว่ากิจการอันใดของสงฆ์ที่จะพึงมีอยู่ช่วยกันดูแลสมบัติของสงฆ์ และช่วยกันทำกิจของสงฆ์อย่างนี้ชื่อว่าคันธธุระ ส่วนการเริ่มตั้งใจ ส่วนการเริ่มความตั้งใจ สิ้นและความเสื่อมไว้ในอัตภาพ ฟังให้ดีนะ ส่วนการเริ่มตั้งความสิ้นและความเสื่อมไว้ในอัตภาพ ยังวิปัสสนาให้เจริญ ด้วยอำนาจแห่งการ ทำติดต่อกัน ถือว่าถือเอาพระอรหันต์ของภิกษุผู้มีความประพฤติดีประพฤติชอบมีความประพฤติคล่องแคล่ว ยินดียิ่งแล้วในเสนาสนะอัสงัดชื่อว่าวิปัสสนาธุระ นี่ความจริงพระสงฆ์ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา จะต้องปฏิบัติในธุระทั้งสองรายการนี้ครบถ้วน นี่เป็นมติของผม และก็ทุกๆมติ ที่ท่านนั้นหลายที่ทำกันมาได้ดีแล้วไม่มีใครเขาแยกตนไปเฉพาะวิปัสสนาธุระ ถ้าอยู่ร่วมกันก็ต้องมีทั้งคันธธุระและวิปัสสนาธุระ ถ้าแยกไปเฉพาะวิปัสสนาธุระอย่างเดียวปล่อยให้คนอื่นทำคันธธุระไปด้วยวิปัสสนาธุระไปด้วยก็ชื่อว่าเอาเปรียบพระพุทธศาสนา ถือว่ามีกำลังใจแคบ ขาดวิริยะ ด้วยว่าขาดการช่วยกันทนุบำรุงพระศาสนา อย่างนี้บรรลุมรรคผลช้า เพราะว่าการเก็บตัวสงัด มีอารมณ์เครียด ไม่มีผล เป็นอันว่าแทนที่จะได้บรรลุมรรคผลการเก็บตัวสงัดอยู่ในที่โดยเฉพาะ สมถะอาจจะดีวิปัสสนาอาจจะดี แต่ว่าพอมากระทบเสียงเข้าหน่อยเพียงเท่านั้นก็จะปรากฏว่า ความดีคืออารมณ์สงัดของจิตจะสลายตัวไปนี่ผมโดนมาแล้วกับตัวเอง อยู่ในป่าช้าแบบสบายๆอยู่ในป่าสบายเก่งมาก จะเข้าจะออกสมาธิหรือว่าฌานสมาบัติเมื่อไรก็ได้ตามความประสงค์ แต่พอเข้ากลุ่มคนเข้าได้ยินเสียงคนเข้าตอนนั้นแหละมันเตลิดเปิดเปิงไม่รู้ว่าไปทางไหนต่อทางไหน เป็นอันว่าถ้าเราจะปฏิบัติดีได้ก็ต้องหนึ่งคันธธุระทำด้วย วิปัสสนาธุระทำด้วย สมบัติใดเป็นสมบัติของพระศาสนา ต้องตั้งใจช่วยกันรักษาเว้นจากมิจฉาอาชีวะคือการเลี้ยงชีพที่ไม่ไม่สมควร อันนี้จิตใจจึงเข้าถึงในฐานะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแท้ ทีนี้เรามากล่าวกันท่านพระมหาบาล พระมหาบาลยังกราบทูลพระองค์สมเด็จพระวิชิตมารว่าพันเตพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระองค์บวชแล้วต่อเมื่อภายแก่หมายความบวชไม่ตดกำลังแก่ๆอยู่แบบนี้ ไม่สามารถจะบำเพ็ญคันธธุระให้สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ แต่จากบำเพ็ญวิปัสสนาธุระให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ขอพระองค์ได้โปรดพระมหากรุณา มีพระมหากรุณาแก่ข้าพระพุทธเจ้าโปรดสอนวิปัสสนาธุระแก่ข้าพระพุทธเจ้าโดยเถิดพระพุทธเจ้าข้า เมื่อกราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาดังนี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จึงได้ตรัสบอกพระกรรมฐานแก่พระมหาบาลดังนี้ พระศาสดาทรงตรัสบอกพระกรรมฐานว่า เธอจงปฏิบัติตนในฐานะผู้ไม่ประมาท จนกระทั่งถึงอรหัตผลแก่พระมหาบาล หมายความว่าองค์สมเด็จพระวิชิตมารสอนแบบย่อๆให้หนึ่งให้มีความเข้าใจว่าร่างกายนี้เป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ร่างกายเป็นทุกข์ถ้าเราไปยึดถือมันร่างกายเป็นอนัตตา ขอเธอจงวางภาระในร่างกายเสีย เห็นร่างกายเราก็ดีเห็นร่างกายบุคคลอื่นก็ดีทำความรู้สึกแต่เพียงว่าเห็นเท่านั้น อย่าเอาจิตไปผูกพันในร่างกายของเราและร่างกายของบุคคลอื่น และจงไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วย นี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าสอนแบบย่อๆเพียงเท่านี้ หลังจากนั้นท่านก็กราบถวายบังคมลาองค์สมเด็จพระจินสีเพื่อจะเข้าไปปฏิบัติในป่า และจึงได้แสวงหาบรรดาเพื่อนภิกษุที่จะไปด้วยกันได้ประมาณหกสิบรูป จึงได้ออกเดินทางพร้อมกันกับเธอทั้งหลายเหล่านั้น ระยะการเดินทางเข้าป่าไปไกลประมาณประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ ถึงบ้านชายแดนหมายความอยู่ในป่าลึก เข้าไปไกลคน ไกลคนหมู่ใหญ่แต่ว่าใกล้คนหมู่เล็ก เข้าไปถึงบ้านปลายแดนตำบลหนึ่ง จึง เข้าไปในหมู่บ้านนั้นพร้อมบริขารเข้าไปบิณฑบาตในบ้าน บรรดาประชาชนนั้นหลายในบ้านนั้นเห็นภิกษุทั้งหลายคณะนี้เข้า ก็เกิดศรัทธาประสาทะด้วยจริยาวัตรของท่านน่ารักน่าเลื่อมใสน่าไหว้น่าบูชา มีจิตปรารถนาใคร่จะบำเพ็ญกุศลกับพระคณะนี้ จึงได้แต่งอาสนะและนิมนต์ให้นั่ง เมื่อถวายภัตตาหารอันปราณีตเท่าที่จะพึงทำได้ เรียกขลาถามว่าพระคุณเจ้าข้า พระผู้เป็นเจ้าจะไปไหน บรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายมีพระมหาบาลเป็นหัวหน้าจะได้กล่าวตอบว่า พระอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย เราจะไปสู่ตามที่มีความผาสุก ก็ในบรรดามนุษย์ทั้งหลายบรรดาประชาชนทั้งหลายเหล่านั้นมีบุคคลผู้มีความรู้ที่เรียกกันว่าบัณฑิต มีความรู้ว่ารู้สึกอยู่ว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายเหล่านี้จะแสวงหาที่จำพรรษา จึงได้กล่าวอาราธนาว่าท่านผู้เจริญ ถ้าพระคุณเจ้าทั้งหลายไม่รังเกียจ ขอได้โปรดอยู่ณที่นี้ตลอดพรรษาไตรมาสเถิดเพื่อขอรับ คณะข้าพเจ้าทั้งหลายจะพึงตั้งอยู่ในสรณะ แล้วถือศีล คำว่าสรณะแปลว่าที่พึ่งคือถึงสรณาคมสามรายการ คือตั้งอยู่เคารพในคุณความดีของพระพุทธเจ้าความดีของพระธรรมความดีของพระสงฆ์ ที่เราบอกว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ แล้วก็อย่าพากันถือศีลให้บริสุทธิ์ แม้บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็มีความคิดอยู่ว่าถ้าเราได้อาศัยได้คุณเหล่านี้ อยากทำการ ออกจากภพนี้ได้ นี่กำลังใจของท่านทั้งหมดแต่ท่านไม่ได้คิดนะไม่ได้คิดอย่างอื่น ที่ไปนั่นต้องการอย่างเดียวคือจะต้องการหนีจากภพแห่งการเกิด คือหวังพระนิพพานต้องการอรหันต์ เมื่อเห็นเขานิมนต์ก็ดีใจได้รับนิมนต์ บรรดาประชาชนทั้งหลายเหล่านั้นรับปฏิญาของท่านทั้งหลายแล้ว ก็ได้ช่วยกันปัดกวาดวิหารคำว่าวิหารนี่ไม่ใช่วิหารอย่างที่เราสร้างกันเป็นตึกเป็นตึก มันเป็นที่อยู่เฉพาะชั่วคราวของบรรดาภิกษุทั้งหลายที่ไปเจริญสมณธรรม ซึ่งมีพระรุ่นก่อนๆไปอยู่ก่อนแล้วแต่เวลานี้ขาดพระ เขาดีใจจึงไปทำที่นั้นให้สะอาด จัดที่อยู่ในกลางคืนไว้จุดหนึ่ง และจัดที่อยู่ในกลางวันไว้จุดหนึ่งแล้วก็มอบถวาย บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นมีท่านมหาบาลเป็นหัวหน้า เข้าไปบิณฑบาตในบ้านตำบลนั้นเป็นประจำ คือมันก็มีที่ไม่มีที่ไหน <coughs> มันมีหมู่บ้านเล็กๆอยู่หมู่เดียวเท่านั้นก็ไปอาศัยหมู่บ้านนั้นทรงชีวิตเป็นประจำ และในหมู่บ้านนั้นก็มีหมออยู่คนหนึ่ง เข้าไปหาบรรดาพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายและปวารณาว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ ธรรมดาในที่ที่อยู่ของคนมาก ย่อมมีความไม่ผาสุกอยู่บ้างคือการป่วยไข้ไม่สบาย เมื่อความไม่ผาไม่ผาสุกคือความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นแล้วท่านทั้งหลายพึงบอกแก่ข้าพเจ้าก็ข้าพเจ้า เป็นเพจะทำเภสัชวาถวายเราจัดยามาถวาย มีต่อไปแล้วก็มาว่าถึงความเพียรของท่านมหาบาล ท่านกล่าวว่าในวันจำพรรษาพระเถระเริ่มเรียกภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเข้ามาพร้อมกัน คือคณะที่ไปนะท่านเป็นอาวุโสที่สุด และก็ถามว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจัก ให้ไตรมาสนี้น้อมไปด้วยอิริยาบถอะไร ฟังให้ดีนะ บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเรียนตอบท่านว่า อยากให้น้อมไปด้วยอิริยาบถสี่ คือนั่งบ้างยืนบ้างเดินบ้างนอนบ้าง เพื่อการเจริญพระกรรมฐานเพื่อทำลายกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร องค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงตรัสว่าย่อมสำเร็จได้โดยอิริยาบถทั้งสี่ ท่านพระเถระ จึงกล่าวกับบรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ก็ข้อนั้นสมควรละหรือ พวกเราทั้งหลายควรเป็นผู้ไม่ประมาทไม่ใช่หรือ เพราะว่าพวกเราทั้งหลายเรียนพระกรรมฐานมาจากสำนักขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ยังทรงพระชนอยู่ และธรรมดาว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อันคนมักอวดไม่สามารถจะให้ทรงยินดีได้ ศัพท์นี้ฟังยากนิดเป็นศัพท์ถ้อยคำของพระบาลี <coughs> ได้กล่าวว่าคนมักอวด ไม่สามารถจะให้ทรงยินดีได้ก็แสดงว่าการทำอะไรนั้นจะอวดอย่าทะนงตนอย่าคิดว่าตนดี คนที่จะดีจริงๆต้องจำบาลีไว้ว่าอัตนาโจทยตานัง พอพูดตรงนี้ท่านหลายก็คงจำได้ผมพูดทั้งปีปีหลายสิบครั้ง ว่าจงเตือนด้วยตนเองกล่าวโทษโจทย์ความผิดความชั่วของตนเองเป็นสำคัญ ถ้ามองแต่ความดีความชั่วมันก็จะเลยหัวไป ถ้าเรานั่งมองความชั่วไว้เป็นปกติไว้นั่นก็ชั่วนี่ก็เลว จะได้พยายามแก้ไขความชั่วความเลวให้สิ้นไป เมื่อความชั่วความเลวไม่เกาะจิตไม่เกาะใจท่านผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้มีความบริสุทธิ์ ว่ากันท่านต่อไป ท่านกล่าวว่าด้วยว่า พระพุทธเจ้า ทั้งหลายอันคนมีอัธยาศัยงามจำพวกเดียวจะพึงทรงยินดี พึงให้ทรงยินดีได้นี่หมายความว่า พระพุทธเจ้านะไม่ยินดีสำหรับคนที่มีความโอ้อวด แต่ว่าพระพุทธเจ้ายินดีเฉพาะบุคคลที่มีนิสัยงาม ไม่โอ้อวดไม่เสียดสีไม่ยกตนข่มท่าน ไม่ทะนงตนเห็นตนว่าเลวอยู่ตลอดเวลาคนประเภทนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ ต่อไปได้กล่าวว่าก็ขึ้นชื่อว่าอิริยาบถสี่เป็นเหมือนเรือนของตัวเอง แห่งคนผู้มีความประมาทแล้ว ขอท่านนั้นหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิด ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ลำดับนั้นบรรดาภิกษุทั้งหลายก็ถามว่า แล้วก็พระคุณเจ้าจะอยู่ในอิริยาบถไหนครับ พระมหาเถระกล่าวว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลาย กระผม จักให้ไตรมาสนี้น้อมล่วงไปด้วยอิริยาบถทั้งสาม คือนั่งนอนยืนเอาขอโทษ ยืนเดินนั่งไม่มีการนอน ที่เราเรียกว่าเอสัชชิ บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็พากันให้สาธุการว่าดีแล้วพระเจ้าค่ะ ดีมากหรือดีน้อย ก็เป็นอันว่าต้องจบดีกันแค่นี้เพราะมองดูเวลามันก็หมดเสร็จแล้ววันพรุ่งนี้ฟังต่อกันใหม่ หรือว่าโอกาสหน้าฟังต่อกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอบรรดาท่านทั้งหลายผู้สดับแล้ว จงจำปฏิปทาของบรรดาพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายประมาณหกสิบรูปนี้ไว้ แล้วนำไปประพฤติปฏิบัติตามตามสมควรกับความสามารถของท่านสำหรับเรื่องพระจักขุบาลวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ <coughs> ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านทั้งหลายผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี